คลิปนี้ขอระบายนะคะ ในฐานะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ขึ้นชื่อว่ามาดามเลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากขอความเป็นธรรมจากทางฝ่ายรัฐบาลของเมืองไทยนะคะ ว่าขอความยุติธรรมค่ะ ในเมื่อยกเลิกไทยพาสเกี่ยวกับคนไทยแล้วยังไงก็ขอความยุติธรรมให้เลิกไทยพาสเกี่ยวกับชาวต่างชาติด้วยค่ะ จะดีมากเลยจะเป็นอะไรที่ยุติธรรมมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเห็นใจนะคะมาดามไปเมืองไทย ถ้าเกิดว่าหิ้วแบรนด์เนม ในแบบที่เขาไม่ได้หิ้วไปทำเชิงธุรกิจเนาะยังไงก็พิจารณาอย่าไปปรับเลยค่ะ ในมัน ถ้าจำไม่ได้คือยอด 20,000 ไม่เกินยอด 20,000 ใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่ เป็นไปไม่ได้ค่ะแค่แหวนแต่งงานวงเดียวก็เกินแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากเนาะอย่า ยังไงอะจะปรับอย่าอะไรกันมากเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งไปเมืองไทยเนาะยังไงก็ขอความเป็นธรรมนะคะทางหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของราคาเนาะก็พยายามดูแลสอดส่องไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสคิดเงิน แล้วก็ยังไงเอาเปรียบชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวชาวนักท่องเที่ยวเนาะบรรดานักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในประเทศเมืองไทยประเทศไทยเนาะยังไงก็ขอความเป็นธรรมเนาะอย่าไปคิดบวกอย่าไปฉวยโอกาสกับเขามากเลยค่ะ ตอนนี้ประเทศทั่วโลกเนาะค่าครองชีพแพงทั้งหมดยังไงก็พวกเราเนาะอยู่เมืองนอกเราก็เจียดเงินแล้วก็ทำงานเจียดเงิน เก็บสะสมเงินไปเมืองไทยเพื่อที่จะไปแบบสบายเนาะยังไงก็อย่าคิดจะเอาเปรียบเลยค่ะนิวก็มีสามีที่เป็นชาวต่างชาติเนาะพอได้เห็นข่าวบางคลิปที่เอามาโพสต์แล้วก็มาทำกันเป็นเรื่องสนุกในเรื่องของบวกราคา เพราะว่าเห็นเขาเป็นชาวต่างชาติ มันเป็นอะไรที่ไม่สนุกค่ะ มันเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่นะคะ ยังไงก็ขอความยุติธรรม อย่าเอาเปรียบซึ่งกันและกันเลยค่ะ ขอให้ต่างชาติเข้าไปเที่ยวแบบมีความสบายใจ มียังไงอะมีความรู้สึกดีๆ กับเมืองไทยที่เขาตั้งใจเก็บเงินที่จะไปเที่ยวเนาะยังไงก็อย่ามองเขาแล้วก็ฉวยโอกาสเห็นเขาแบบว่าเป็นยังไงอะ เป็นช่องทางในการที่จะเอาเปรียบเนาะยังไงก็ฝากไว้ค่ะยังไงก็ขอความเป็นธรรมด้วยเนาะยังไงก็ เท่านี้แหละค่ะที่อยากจะขอความเป็นธรรมจากทางรัฐบาลแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอย่าเอาเปรียบพวกเราเลยค่ะ เราก็ <laughs> ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเหมือนกันค่ะไงก็ฝากไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า